สวัสดีครับพบกับผมนะครับซันจิกอีกครั้งหนึ่งนะครับ EP นี้นะครับเราจะแนะนำทุกคนให้รู้จักคำว่าเงินบนครับ เงินบนนะครับก็คือเงินที่มันอยู่ด้านบนนั่นเองก็คือเงินที่เราหาจาก NPC นะครับก็คือเงินล่างใช่ไหมแล้วก็เงินบนนะครับก็เอาไว้ใช้ซื้อของกับผู้เล่นด้วยกันนะครับ ก็วิธีที่จะหาง่ายๆนะครับสำหรับทุกคนที่มาเล่นใหม่นะครับ ไม่ว่าใครก็ทำได้นะครับ สิ่งแรกที่เราควรจะต้องมีนะครับนั่นก็คือ สัญญานะครับ ซื้อหน้า10ไปเลยครับสัญญานี้ซื้อจากที่ไหนนะครับก็ซื้อจาก NPC นะครับที่มันเป็นรูปกระเป๋านะครับที่มันชอบเดินนะครับตามเมืองต่างๆนะครับ ก็ผมไม่รู้ว่า แถวนี้มีหรือเปล่าก็มันจะเป็นแบบแนวๆถุงอย่างนี้นะครับ อยู่ตามเมืองใหญ่ๆเมืองเล็กๆมีทุกเมืองนะครับก็ไปซื้อมาสัญญาหน้า10นะครับสิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปเลยก็คือนะครับ หา NPC นะครับแบบนี้นะครับจะเป็นผู้เล่นนะครับที่ออฟไลน์นะครับ ก็คือ ตอนนี้เจ้าของตัวนะครับไม่ได้เล่นอยู่นะครับ มันจะมี2แบบนะครับคือผู้เล่นที่ถูกอุ้มไปแล้วนะครับก็จะมีสัญลักษณ์คนนะครับอย่างนี้แล้วก็เขียนคำว่าทำงานออฟไลน์เซ็นสัญญาไปแล้วอันนี้คือคนที่ถูกหลอกขายไปแล้วนะครับ ส่วนคนนี้นะครับก็ไม่มีนะครับก็แสดงว่าเราเนี่ยนะครับสามารถที่จะหลอกเขาเอาไปขายได้วิธีง่ายๆเลยก็คือซื้อสัญญาหน้า10มาคลิกตัวละครตัวนี้แล้วเราก็ เชิญชวนอย่างนี้เลยครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บปังก็ให้นะครับ
勤修苦练，江湖终有我的立足之地。
อันนี้ก็คือว่าเฮียแกนะครับไม่ยอมไปด้วยนะครับถ้าเฮียแกนะครับไม่ยอมไปด้วยนะครับเราก็จะต้องเกาหัวอย่างเงี้ยนะครับประมาณ1 นาทีนะครับ ก็ เทคนิคใครเทคนิคมันนะครับมันสุ่มเอานะครับใครจะมีความเชื่อเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับว่าทำยังไงให้ไม่โดนเกาหัวนะครับ ก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าความเชื่อของผมอย่างหนึ่งเลยก็คือนะครับ เรากดไปเรื่อยๆเนี่ยแต่มันก็ได้ครับ มันต้องให้เราได้สักรอบหนึ่งนั่นแหละ แต่ว่าสิ่งที่เราจะเสียไปก็คือสัญญาหน้า11ใบนะครับถึงแม้ว่าเฮียแกนะครับจะไม่ไปเราก็เสียนะครับ ซึ่ง แนะนำนะครับให้ซื้อมาไว้นะครับ20อันไปเลยนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเฮียแกจะไปหรือเปล่าแต่เราก็รอเวลานะครับพอเวลาตรงนี้มันหมดนะครับ เราเลิกเกาหัวแล้ว เราก็ ทำสัญญากับเฮียแกใหม่นะครับ ชึบชึบชึบลองดูปึ๊บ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 
武林风起云涌，
ถ้าเฮียแกนะครับ
正是你我出头之时。
ยอมไปกับเรานะครับเราก็จะ กลายเป็นถุงกระสอบแบบนี้เราก็เก็บเลยนะครับแต่ว่า ระหว่างที่เราเก็บนะครับใครก็สามารถที่จะทุบเราได้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้อง รีบเก็บแล้วก็รีบไปนะครับ พิว ใครที่มีวิชาตัวเบานะครับก็ใช้ไปได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอเวลานะครับรีบๆไปครับเพราะว่าใครก็สามารถตีได้นี่คือการทำชั่วนะครับในเกม9 yin เป้าหมายก็คือครับหาคนที่เรานะครับจะรับซื้อคนของเรานะครับซึ่งผมรู้แล้วว่าคือใครนะครับเราก็พุ่งเข้าไปหาคนคนนั้นเลยนะครับ NPC ทุกคนนะครับไม่ใช่ว่าใครก็ซื้อนะครับเราจะต้องเลือกดูดีๆนะครับว่าใครซื้อนะครับ โอเคผมเจอแล้วว่าใครคือคนซื้อ ใครที่คุณซื้อก็คุณลูกค้าคุณทุกคนนะครับก็ ลองสุ่มหาเอานะครับมันไม่ใช่ทุกคนนะครับที่จะรับซื้อแต่ว่าตรงนี้มันมีคนหนึ่งที่รับซื้อนะครับซึ่งก็คือไอ้คนคนนี้นะครับ มันจะมีข้อความหนึ่งที่จะเขียนคำว่าคนของข้า คนหนึ่งจะไปทำงานให้เจ้าเจ้าเอาไหม คลิกไปเลยแล้วมันก็บอกว่าอ้าวเอาสิอย่างเงี้ย ปั๊บน่าเราก็จะได้เงินว้ายได้6 ตัมเอง ก็มันจะสุ่มเอานะครับว่าคุณจะได้เท่าไหร่นะครับบางทีอาจจะไม่ได้ตังค์เลยก็มี บางทีก็อาจจะได้5 ตัมสูงสุดอยู่ที่12 ตัม500นะครับ12 ตัม500อีแปะนะครับเงินสกุล9 yin นะครับจะนับเป็นช่างตำลึงแล้วก็อีแปะนะครับก็คือเศษเหรียญ เศษตำลึงแล้วก็1ช่างนะครับคือจำนวนสูงสุดนะครับก็คือช่างนะครับ ที่เราเรียกกันว่า1ช่างนะก็หมายความว่า คุณจะต้องมีนะครับ 1,000 อีแปะนะครับแล้วคุณจะได้1ตำลึงนะครับแล้วคุณก็ต้องมีอีก1,000 ตำลึงนะครับ คุณจะต้องมี 1,000 ตำลึงนะครับคุณถึงจะมี1ช่างนะครับอันนี้คือสกุลเงินนะครับที่ เอาไปใช้นะครับทั้งเงินล่างและเงินบนนะครับใช้สกุลเงินเดียวกันหมดต่างกันที่ว่า เงินล่างนะครับเอาไปซื้อของ NPC นะครับเงินบนเอาไปซื้อกับผู้เล่นด้วยกันนะครับขอบคุณมากนะครับที่รับชมนะครับวันนี้ไปนะครับกับ9 yin Slow Life วิธีการหาเงินครับ